แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ แม่บางหวัดดีค่ะ
ค่ะ
ห่วย มานอนวัดจังไดล่ะว่าได้ยินข่าวตื่นขึ้นยามมื้อเช้าได้ยินว่า เขาคักแล้วล่ะเลขปู่เขาคักแล้วล่ะว่าซั่นว่าแม่นบ่พ่อนได้ยินบ่
เออ เออตื่นเออตื่นขึ้นมาว่ามันว่าลงสั่นละโลด
เออ เฮ้ยคันว่าจังซั่นมา มันก็อยากได้ ให้ FC ฟังนำตัวว่าฝันว่าจังใดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
อยากฟังก็สิเว้าสู่ฟังอยู่โลดแหล้วบ่ได้แพงจักเที่ยเด้ความฝันนี่เนาะ
อยากแบ่งอยากปันเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าแม่บางแล้วสิเป็น
อืม
ผู้แต่งคำหมากคำพูแต่งบายศอกบายสีประจำปูนาค
ค่ะ
แต่ว่าเลขปูสิเขาสิหลุดอีหยังกะยาแม่บางสิฝันเกี่ยวตลอดเนาะ
จ้า
คือว่ารอบนี้แม่บางฝันว่าจังใดเว้าสู่พี่สู่น้องเพิ่นฟังเบิ่งกันนะแม่บาง
เอาเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะความฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าเขาเจ้าแห่ต้นเงินมาอีกแล้ว
นั่น
จ้า
น่า
แห่ต้นเงินมีฮอดนักร้องได้งวดเนี่ย
อ้าวเพิ่นว่าไปอีกละบัดนี้
บาดโถ
ปาดนักร้องมีแต่ผู้นักร้องดังๆแหมจ้า
อืม
มา
อืม
บาดนี้ก็โอ้ยได้ยินก็อยู่บ่ได้ซะแล้วบาดที่นี่
อืม
อุ้มเด็กน้อย แล่นนำก้นเพิ่นล้นแล้ว
อืม
เด็กน้อยมาแต่ไสแม่บาง
จักได้มาแต่ไสหยังวะ
งวดก่อนนี่ก็อุ้มเด็กน้อยดิเนาะ
แม่นจ้ะ บาดที่นี่เด็กน้อยหมอนั่นพัดกินข้าวไปนำทางแหมจ้ะ
อื
อืม
ม
กินบ่แม่นกินข้าวนึ่งได้มาเนี่ยกินข้าวอันข้าวเปียกนั่นแหม
ค่ะ
จ้ะย่างพาทงหน้าข้าวเปียกเลี้ยงเออเห่ออยู่ไปกับเด็กน้อยนั่นน่ะลัดออกไปหากองอันที่เขาเจ้าแห่นั่นล่ะ
อืม
อืม
ลัดไปหาเขาเจ้าแห่นั่นล่ะหมอนี่ก็กินข้าวไปนำกินข้าวไปนำเอามันสิคาคอได้ล่ะว่าซั่นมันก็กินมันก็บ่คาคอมันแหม ก็เลยว่าป้าดข้าวหน้าทงนี่จะเป็นเหลียงงามคักแน่เนาะว่าซั่นเนี่ย
อืม จ้ะ
บาดนี้ละก็สิได้มาเกี่ยวว่าซั่นให้เกี่ยวนำในเด้อว่าซั่นเว้ากับเขาเจ้ามาเกี่ยวโลดพะนะ
อืม
วังหนึ่งหันกับฝันว่าได้สิไปหาบเขาซอยเขาเจ้าเนาะ งวดนี้นะฝันว่าอุ้มเด็กน้อยพาปลาเขา
อืม
จ้ะ พาปลาเขา แต่ว่ากะความฝันเนาะกะเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะกะบ่ได้ว่าอันเรื่องงมงายนำอันโศกนำอีหยังดอกเนาะแม่นบ่แต่ว่าบุญวาสนามีก็แล้วแต่มันสิได้นะจ้ะเนาะ
แม่น
ค่ะแม่
แต่ว่าก็ความคิดว่า ปู่นี่งวดนี้นั่น จังได๋ก็เข้าเลขเพิ่นน่ะเพราะว่าฝันเห็นเขาอีกแล้ว
อืม
คือว่ารัฐบาลไทยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ฝันเห็นเขาบ่ได้ฝันเกี่ยวตัวเลขตัวหยังดอกฝันเห็นเขา
อืม
ย่างพาป่าเขาอุ้มเด็กน้อยคันฝันจังซี่น่ะมันหมานอยู่แตะเก่าน่ะนะจ้ะ
อืม อืม
คือว่าแม่บางไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่น
ก็เลย
75นี่เนาะ
แม่นก็เลยเอามาเสี่ยงก็เลยมาฝัน
อืม อืม
จ้ะ
โอ้บัดใดแท้
จ้ะ
มาเสี่ยงเลขเกตหาปูนาคนี่ก็เลยฝัน
แม่นจ้ะ
ว่าได้เห็นเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำหรือว่าน้ามีเขาหรือว่าได้กินเขาจังซี่บ่
ได้ย่างพาป่าเขาค่ะป่าเขาใกล้สิพ่อเกี่ยวเราเลี้ยงเออเห่ออยู่ละอุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยก็กินข้าวกินข้าวเปียกนั่นละมันก็ยำกินยำกิน
อืม อืม อืม
เอา
ว่าคันฝันลักษณะนี้ตามลัทธินี่ก็คือเตรียมรับทรัพย์เลยเด้
แม่นจ้ะ
นั่นน่ะ
ก็รอลุ้นรอฟังเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
บางเที่ยก็อาจจะเป็น โศกเขาโศกใหญ่
แม่นจ้ะ
อืม
เพราะว่ามันเห็นเขาเด้
ค่ะ
จ้ะมันเกี่ยวกับเขาเด้
แม่บางเป็นจังใดคือได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้คือว่าปู่เพิ่นฟันธงลางเลยบ่แม่บาง
จ้ะ
โอ้เพิ่นเน้นมาทางลางอย่างเดียวบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็แปะบนไว้นำแน่เนาะ
อืม
แต่ว่านี่คนเฮานี่มันก็บ่ปานใดดอกเนาะแม่นบ่มันก็ต้องมี อีหยังล่ะ มี
มีกลับมีปีน
คือจัง อันบ่าวอันนั้นเราเว้าเนาะ
เออ
บ่าวอีหยังก่อผัวเกด บัดนี้เฮาก็ต้องว่าเวลาเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาสิบ่กลับไปกลับมามันก็เป็นไปบ่ได้
อืม
อืม
ไปแล้วเฮาต้องกลับแหมบ่แม่นว่าเฮาบ่กลับแหมจ้ะ
แม่น
อืม
กลับพร้อม
แม่น
ปู่เล่ากะแต่ว่าคือตั้งแต่สมัยแต่กี้เนาะคืออย่างเรา17กับ17ตรงๆ54กับ54ตรงๆบัดนี้รอบนี้ตามที่เกตู่อยู่น้ำเพิ่นมาโดนเนาะดอกพรพารวยเนาะ
อืม อ่าอ่า
เพิ่นสิค่ะเพิ่นเป็นแบบนี้นี่คือเป่งเลยเด้
เออ
ก็ดีถ้าเป่งเนาะแม่นบ่แต่
อัน
เออแต่ว่าความ
ว่าเฮาก็ต้องมีความอันนี้นำแน่ก็มีความ
จะ ความผิดพลาดเออย่านมันผิดพลาดเนาะ
กลับไปกลับมานำแน่ จ้าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบางเที่ยเพิ่นก็ บ่ตรงปานใดเพิ่นก็อาจจะกลับให้เฮา
แม่น
เฮาก็ต้องว่ากลับไปซะก่อนมันจังบ่ผิดหวังจังซี่แหม
เฮาบ่มีเลขปูมาให้เราถือให้
จ้า
โอ้มีอยู่เดี๋ยวอืม
เอามาให้เราถือ อัน บัดนี้ สำหรับแม่บางนี่เนาะคือว่าซื้อเกตหาแล้วก็หาเกตเรียบร้อย
แม่นค่ะ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่นจ้า
เพราะว่ายังไงก็ต้องไปกลับ
จ้า
คันพี่น้องมักเกตหา ซื้อแต่เกตหาถ้าเกิดมันมาหาเกตแม่บางถือผู้เดียวแม่นบ่
<laughs> แม่น
แม่บางฝันแบบนี้คือว่าเลขเกต557มาแล้วนี่พี่น้อง
จ้า จ้า นี่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ค่ะ
อืม
เฮาก็ลองเบิ่ง
หยิบจับไว้แล้วจ้านี่หยิบจับไว้แล้ว
อืม
เอาลงสะกอนแม่ลงสะกอนก็ได้ฟังแม่เราเว้าแต่ว่า
อืม
ซื้อขึ้นแรก ที่ว่าเจตูได้ยินเขาหูเนาะซื้อขึ้นแรกก่อนสิมานอนนี่ แม่บางฝันจังใดก็ฝันว่าอันเห็นสาอีหยังก็เห็น น้ำสางอีหยังก็
ฝันว่า อันข้าเจ้าไปส่วน
ค่ะ
ว่าพากันมาไปเบิ่งน้ำบ่อน้ำสางแก้วว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บ่อน้ำสางแก้วนี่เพิ่นอยู่ไสว่าซั่น แต่ว่าที่ไปเห็นนั่นก็คือหมองปู่นาคเพิ่นไปย่าง
โอ
อื้
จ้า
ม
หมองปู่นาคเพิ่นไปเริ่มต้นย่างมาแม่จ้า
โอ้ค่ะ
ไปเห็นเด้น้ำสางแก้ว
ค่ะ
น้ำสางแก้วนี่เพิ่นสิเป็นกลมๆจังซี่
อืม
อืม
บานนี้ก็เลยซองเบิ่งปาดมันเหมิดบ่เป็นได้นี่เนาะว่าซั่นแม่นว่าซั่น แห้งกินแห้งหลายว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อืม
ก็เลยว่าสาธุเด้อผู้ข้าได้มาพ้อมาเห็นก็เป็นบุญก็เลยว่าจั่งซี้น้ำสางแก้วเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณว่าซั่นว่านั่นนะ อันผู้ใดได้มาเห็นก็ถือว่าผู้นั้นน่ะมีบุญก็เลยว่าจั่งซี้ อันบุญวาสนานี่ผู้ข้าสิบ่ลืมจักเที่ยเด้อว่าซั่น
อืม
นั่นล่ะก็เลยได้ไปเบิ่งก็ได้ไปซองเบิ่งน้ำมาละเต็มสางอยู่หั่นน่ะน้ำสางแก้วนะจ้า
ค่ะ
อืม
ฝันก่อนสิมานี่เด้จ้ะ
ก่อนสิมาเลยแม่น
อืม
แม่นจ้ะ
บ่ค่ะ แม่บางฝัน คือว่าหยิบจับลอตเตอรี่พอแต่ได้ยินเห็น ทางช่องปูปุ๊บแม่บางฟ้าวไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย
แม่นจ้ะ
ก็เลยบัดที่นี่ นอนคืนนั้นก็เลยฝันเห็นน้ำสางแก้วเลย
แม่นจ้ะ
บัดนี้คืนที่สองมานอนพี่
แม่น
มานอนวัดก็เลยมาฝันว่าได้พาเด็กน้อยไปอัน
ไปแห่ต้นเงิน
แห่ต้นเงิน
จ้ะ
อืม
แม่บางก็เลยมั่นใจว่าเลขปู่เขาแล้ว
แม่น
เฮ็ดจังได๋ก็มาล้านเปอร์เซ็นต์คือปู่ว่าแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
เอ้า
แต่ว่าแม่บางเราบ่ได้ซื้อคือว่าปู่ฟันธงมา75เม็ดเดียวแต่แม่บางหังซื้อ7557แม่นบ่แม่บาง
แม่นจ้ะ
คือกลับไว้พร้อม
อืม
แม่นจ้ะ
แต่ว่ามื้อนั้นปู่มาตามที่เฮาอยู่นำหั้นก็ถือว่ามาแบบบ่ม่นเลยก็คือเพิ่นสิแบบอยากให้แรงอยู่เดะ
อืม
เพิ่นสิอยากให้เฮาได้มาเฮ็ดมาสร้าง
ก็สิแม่นตัวเพราะว่าอันผู้นอนอยู่บ้านพุ่นปู่เพิ่นมาก่อนแม่นบ่
ค่ะ
ยายเฒ่านอนอยู่บ้านพุ่นยายเฒ่าก็ยังฝันเห็นน้ำสางแก้วอยู่วัดที่ว่าเพิ่นไปย่างแม่นบ่
อืมนั่นแหละ
เออนั่นล่ะ
ความบังเอิญมันบ่มีว่าบังเอิญเด้เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็ต้องมีแนวพาเป็นพาไปเนาะ
แม่น
อืมก็ถือว่า
ก็คืออีปู่เราเว้าล่ะว่าคันอีแม่บ่มาน่ะปู่สิได้เคี้ยวหมากสูบยาบ่ว่าหั่นน่ะ
ค่ะแม่น
นั่นล่ะ
ก็
อืม
แม่น
แสดงว่าก็ต้องมาในสายนี้เนาะแม่นบ่
จ้าแม่นแม่
แม่นค่ะ
มาในสายนี้
อืม อืม
สิได้ร่วมบุญร่วมกุศลสิได้ไปในสะพานบุญอันเดียวกันกับปู่แม่นบ่
ค่ะ
จ้า
ก็เลยได้มาร่วมกันอยู่จังซี่ล่ะไปทางใดก็ไปร่วมกันอยู่จังซี่
ค่ะ อืม
ไกลปานใดก็ต้องไป
แม่นเพราะว่าไปสร้างบุญซอยกันเด้
ค่ะ
บางเทื่อมันผิดมันพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนช่องนำเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้า
ค่ะแต่อย่าอยากให้ได้เบิดล่ะเบิ่ง คันมันมา258เบิ่งแม่
แม่นเนาะ
อีหยังสิเกิดขึ้น
เต็มเต็ม
แม่น
เนาะแม่อันนี้มันบังเอิญมันเหมือน852มันขันแค่บาดนี้ก็คือว่าเพิ่นเปิดให้แล้วแหละเนาะแม่เนาะงวดนี้คือว่าถือว่าเปิด
แม่นจ้าแม่น จ้า จังใดก็ให้พี่น้องทางบ้านพิจารณาเอาเนาะเพราะว่า
ค่ะ
อันทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็มองบ่เห็นเฮาก็อาศัยสะพานบุญนำปู่ผู้เพิ่นฝากมาให้เฮาแม่นบ่
ค่ะ
ปู่เพิ่นบอกว่าจังใดปู่นาคเพิ่นก็บอกจังซั่นตามที่ปู่เพิ่นว่าคันเป็นบุญวาสนาเฮาก็สิได้โชคได้หมานเนาะ
ค่ะ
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 คันแม่นบ่แม่นก็อยู่ที่ปู่เพิ่นเป็นผู้มาบอก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นก็สิบ่ตั๋วเฮาตั๋วแม่นบ่ซั่นน่ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
จ้าแม่
จ้า ก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาฟังเอาซะก่อน
อืม ค่ะ
กันเป็นจังไดก็ซอยกันสร้างซอยกันแปลงนี่ละ
ค่ะที่เฮา
คันเป็นจังบุญก็สิตุ่มอยู่ตัวเนาะแม่นบ่ซั่นน่ะ
ค่ะแม่น
ตุ้มแล้วแม่
อ่า
จ้า
เอาวันนี้ก็สิได้เวลาก็สิส่องตัวเลขให้เบิ่งจักหน่อยเนาะเกตูเนาะ
แม่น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 เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
ใช่แม่บัดนี้โยกให้เพิ่นเบิ่งดูแม่
เอาบัดที่นี่ตามที่เกตูเห็นตัวเลขนี่เนาะคือว่าสิเป็น275 แต่ว่าอยากจะถาม
อ่า อืม ค่ะ
Pon Pharoi เพราะว่า Pon Pharoi อยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
อยากรู้ว่า2นี่มาจังใด
เพิ่นว่าเก็ดมาจังไดก็เก็ดมาแล้วเพิ่นบอกว่าเก็ดหาแม่นบ่
แม่นบ่
งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าหามา
อ่า
แล้วก็58 มันเป็น2
เออ
58 825แล้วบัดนี้เราว่า7มาก่อนเด้7จังไดก็มา7จังไดก็มาแล้วเราก็เลยว่า75แม่นบ่
เออ อืม อืม
อาจเป็นไปได้เท่านั้นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
คือว่าตามพรพารวยวิเคราะห์ออกมาคนยิ่งขอลูก
อืม อ่า
คือพรพารวยวิเคราะห์ออกมาจะเป็น275 คือบ่ตัด27ให้เพิ่นนำแน่
แม่น อันนี้ <laughs> ตา
บัดออกมาบัดว่าอยู่ไส27เขาเจ้าสิวางซี่ที่สำหรับ
อ่า
FC ผู้ที่เพิ่น
ย่านมันเต็มหน้ากระดาษบ่แม่นหยังนะ
เออ เออก็เลยเอาแข็งๆ
ตรงเอา แต่
เอาแข็งๆ
นั่นล่ะ
ว่าสิมี FC ส่วนหนึ่งเพิ่นสิว่าเอาเลข3ตัวนี่ไปหมุนเล่น
แม่นแม่นแม่นให้เขาเจ้าคิดจังซั่นเอาเนาะ
ก็ให้เพิ่นหมุนจั่งซั้นซะเพราะว่ามันสิได้แข็งๆนั่นแหม
ให้
แม่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าพอปูนางนี่ฟันลางเม็ดเดียวคือ75เด้พี่น้อง
แม่นจ้ะ
อันนั้นคือว่าแอดมินแปลออกไปซื่อๆเด้
แม่น
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้ามักนำก็ค่อยซื้อเนาะ
จ้ะแม่น
แม่นเฮาก็ต้องพิจารณาเอาแต่ว่าคือว่าแอดมินนี่สิคุยกันแล้วว่า
จ้ะ จ้ะ
เฮาเก็บเอาทุกระเบียบนิ้วทุกคำเว้าให้พี่น้องเพิ่นเพราะว่างวดก่อนนี่คือเฮาพลาด
ค่ะ แม่นพลาดตรงนี้แหละ
ตรงที่ว่านางสวดมนต์อยู่ปู่เราบอกเลยว่า528 528แล้วบัดนี้นี่ปู่เราก็เลยว่าอันห้วย528จังได๋ลูกปล่อยไป52
ให้ แม่นให้ออก52ซะระวังสิ
ให้ออก 52ซะว่าซั่นมันเลยไปออกลาวแล้วบัดนี้เฮาก็เลยบ่ได้มาเน้นไทยให้เพิ่น
ทิมเลย เฮาบนมือนี่แหละได้ตรงนี้เลยดิ
แม่นได้อยู่นี่ละมองเปิ้นปล่อย 57 นี่ล่ะมองปู่ดำนี่ล่ะได้อยู่นี่ล่ะอยู่57นี่ล่ะ
ได้ตรง ได้ตรงปูใหญ่นี่แหละเลย เอาเพราะฉะนั้นก็เฮาก็ฝากให้ FC พิจารณาซอยกันเนาะ
จ้ะ
พิจารณาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าอยากได้ ปลดหนี้ปลดสินไปนำกันก็จัดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะตัวนี้ล่ะ3ภายใน3ตัวนี้จังไดก็คิดว่ามีแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
7 เอ้ย275
ค่ะหรือสิ 5 5 2 7อิหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่
หมุนเอา
จ้ะจ้ะ
ให้หมุน
น้องเนาะ
จ้ะจ้ะ
เอาเนาะ คือตาม
เอา
ทางผู้อยู่นำวิเคราะห์คือพรพาด้วยกับสูเนาะ
พิจารณาเอา
ค่ะ
กับไอ้เบาไส้เนาะอยู่3คนมือนั่นเพราะว่าปูมากับท่านหัน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเจตู่ก็นอนฟังคลิปอยู่บ้านอยู่ดอกฟังทุกคำเว้าล่ะก็จนรู้ว่าปูดอนแก้วมาก็จนรู้ล่ะว่าเพิ่นปูดอนแก้วได้เพราะว่าเพิ่นก็เอ่ยชื่ออยู่เนาะ
อืม อืม ค่ะ
เฮาก็พิจารณาเอาตาม Pon Parluay นำเพราะว่าผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็อาจสิซองเบิ่งว่าเฮาต้องเอาตัวนี้ตัวนี้ใส่นำเพราะว่าคือพวกเฮาคุยกันแล้วว่า เฮาต้องเก็บเอาทุกระเบียบนิ้วเลยเพราะว่ามันพลาดมาแล้ววังหันคือว่าสิไปโทษปู่บ่ได้
แม่น เป็นบทเรียนเพราะเพิ่นให้แล้วเด้เฮาบ่เอาเองงวดว่าหั่น
แม่น เพราะว่าปู่เพิ่นเป็นผู้พานแล้วบัดที่นี่เฮาผู้ฟังนี่เฮาต้องนั่น
ว้าย ก็พากันดีใจแล้วถือเลขลาวแล้วก็บ่ห่วงเลขใหญ่แล้วเนาะก็บ่ห่วง
เออแม่นแม่นแม่นเพิ่นให้
นั่นล่ะ
รัฐบาลแล้ว
3ตัวพุ่นนะเนาะ
เราเว้าออกมาเลยว่าเฮ้ยมาออก82ยังได้ก็ออก52อันตัวเราเว้า
อืม
อ่า
เพราะว่าเลขร้อยมานี่คือ 82แล้วเลยว่าสิมาออกจังไดจังสี่อันออกอันลูกปล่อยไป52แล้วว่ะ
อืม
มันก็มาออก52ให้แล้วก็มาออกเลขใหญ่ให้อีกเอา
ทั้งสามตัวเนาะ
ทั้งสามโตที่จริงแล้วคันแม่นเฮาบ่ไปค่างุ้มง่ายกับเลขเล่าเฮาก็สิได้ใหญ่เต็มเต็มเต็มมัน
แม่นแม่นได้สามตัวผู้ละงวดที่แล้ว
สามตัว
ก็สร้างเขามันผ่านไปแล้วเนาะ
เนาะเอางวดนี้ละงวดนี้ละเอาบัดนี้ก็
งวดนี้เฮาพยายามบ่
บ่ให้พลาด
หลุดจักโต
เอาบัดนี้ก็สิ
ขอให้พี่น้อง FC ทั้งบ้านพากันโชคหมานเด้องวดสิมา
ขอบคุณขอบคุณแม่บางค่ะ
ขอบคุณ
สาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ